ถ้าสมมุติว่าเรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว แล้วมาเจอกันเนี่ย เราจะทักว่ายังไงคะ เราจะทักกันว่าเออนานมาแล้วเนาะที่เราไม่ได้เจอกัน แต่ว่าคนนอร์เวย์เขาจะไม่ใช้คำนั้นนะคะ เขาจะบอกว่านานแล้วที่ สวัสดีค่ะ วันนี้เกดมีคำศัพท์ที่อาจจะสร้างความสับสนให้กับเราคนไทยแล้วก็ใช้ผิดกันนะคะ เพราะว่าการใช้ในภาษานอร์เวย์กับภาษาไทยเนี่ยมันใช้ต่างกันนะคะคำนั้นก็คือคำว่านานมาแล้ว หรือว่า lenge siden ในภาษานอร์เวย์นั่นเองนะคะ ก็ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว แล้วมาเจอกันเนี่ย เราจะทักว่ายังไงคะ เราจะทักกันว่าเออนานมาแล้วเนาะที่เราไม่ได้เจอกัน แต่ภาษานอร์เวย์เขาจะบอกว่า det er lenge siden vi har sett hverandre คือนานมาแล้วเนาะที่เราเจอกันเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเอาคำว่า lenge siden มาใช้เนี่ยด้วยเป็นภาษาไทยเนี่ยเราก็จะพูดว่า det er lenge siden vi har ikke sett hverandre นะคะ ซึ่งมันผิดค่ะ ในภาษานอร์เวย์เนี่ยเขาจะไม่พูดอย่างนั้น เขาจะนับจากวันที่เราเจอนะว่าเออเนี่ยมันนานมาแล้วนะที่เราเจอกันวันนั้น แต่ภาษาไทยเนี่ยคือจากวันที่เราเจอกันจนถึงณตอนนี้เราจะนับระยะเวลาที่เราไม่ได้เจอกันนะคะ แต่ว่านอร์เวย์เขาจะนึกถึงวันที่เราเจอกันวันสุดท้ายนะคะว่าเออนานมาแล้วเนาะที่เราเจอกันครั้งนั้นน่ะ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยคือเออนานมาแล้วเนาะที่เราไม่ได้เจอกัน มันมองกันคนละมุมพูดกันคนละแบบ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานำคำว่า lenge siden มาใช้ มันก็เลยอาจจะทำให้เราพูดผิดแล้วก็พูดสับสนกัน อย่างเช่นเรื่องกินอาหารด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเรากินมาตั้งแต่เช้าแล้ว เราก็จากเช้ามาจนถึงตอนเนี้ยเรายังไม่ได้กินอะไรอีกเลยนะคะ เราก็จะบอกว่า det er lenge siden jeg har spist นะคะ ก็คือตั้งนานแล้วที่ฉันกิน แต่ถ้าเกิดเราไปพูดว่า det er lenge siden jeg har ikke spist มันผิดนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรากินอาหารมื้อเช้าไปมื้อเดียวแล้วหลังจากมื้อเช้าเรายังไม่ได้กินอะไรอีกเลยเนี่ยนะคะ เราก็จะสามารถพูดได้ว่า Jeg har ikke spist siden frokost ก็คือตั้งแต่อาหารเช้ามื้อเช้ามาเนี่ยฉันยังไม่ได้กินอะไรอีกเลย เขาหมายความว่าคืออาหารเช้ามื้อเช้ากินแล้ว แต่ว่าหลังจากอาหารเช้ามาเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรอีกเลย แต่ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยว่าเออเนี่ยตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรมาเลย เราก็จะเข้าใจว่า มื้อเช้าเราก็ไม่ได้กินเนาะ คือวันนั้นทั้งวันน่ะยังไม่ได้กิน แต่ภาษานอร์เวย์เนี่ย ถ้าเกิดพูดว่า Jeg har ikke spist siden frokost นั่นหมายความว่าคือตั้งมื้อเช้าเนี่ยทานแล้ว แต่หลังจากมื้อเช้าเป็นต้นไปเนี่ยยังไม่ได้ทาน เนี่ยค่ะ มันก็สร้างความสับสนให้คนไทยนะคะ เวลาเราเอามาใช้ ทีนี้ต่อไปเราก็จะใช้คำว่านานมาแล้วหรือว่า lenge siden ได้อย่างถูกต้องเนาะ สมมุติถ้าเราจะบอกว่า นานมาแล้วที่เราไม่ได้เดินทางไปประเทศไทยนะคะ เราจะไม่พูดว่า Det er lenge siden jeg har ikke reist til Thailand แต่เราจะพูดว่า Det er lenge siden jeg har reist til Thailand ก็วันนี้เกดก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคะ คลิปหน้าเกดจะมีอะไรมาฝากก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเกดค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ Ha det.
Jeg må ha noe mat, jeg, skjønner du.
Mat igjen?
Ja, det er lenge siden jeg spiste middag.
Ja.